สวัสดีครับเฮียโอหิววันนี้เราจะมาทำขนม กินเล่นกันในวัน work from home นะครับ วันนี้จะเป็นเมนูพุดดิ้งนมเปรี้ยวราสเบอร์รี่โรยข้างบนนะครับ จะอร่อยแค่ไหนวิธีทำเป็นยังไง เราไปดูกันครับ สำหรับส่วนผสมในการทำพุดดิ้งนมเปรี้ยวราสเบอร์รี่นะครับ อย่างที่ขาดไม่ได้เลยคือราสเบอร์รี่น้ำตาลสำหรับทำตัวหน้าราสเบอร์รี่นะครับ นมเปรี้ยวครับ นี่นมเปรี้ยว นมจืด ผงวุ้นครับ แล้วก็น้ำตาลสำหรับตัวพุดดิ้งนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันครับ ไป เรามาเริ่มทำตัวพุดดิ้งนมเปรี้ยวกันก่อนนะครับ อ่าเมื่อเราเปิดเตานะครับ ใช้ไฟอ่อนนะครับ ใส่นมเปรี้ยวลงไปนะครับ ต่อไปด้วยนมจืดนะครับ แล้วก็ตัววุ้นนะครับ ใส่วุ้นเข้าไป แล้วก็คนจนให้ตัววุ้นละลายให้ทั่วนะครับ พอวุ้นละลายแล้วเดี๋ยวเรามาใส่น้ำตาลกัน ทีนี้วุ้นเริ่มละลายนะครับ กลิ่นนมเปรี้ยวก็จะเริ่มลอยขึ้นมาหอมขึ้นมาเลยนะครับ นมเปรี้ยวนะครับ อยู่ที่เราใช้นะครับ ใช้รสชาติไหนก็ได้ครับ ถ้าเรามีผลไม้รวม มีรสสตรอเบอรี่ รสนมเปรี้ยว รสอื่นๆนะครับ เราก็ทำตัวหน้าที่มันตัดกับตัวรสชาติของนมเปรี้ยวก็ได้นะครับ เมื่อผงวุ้นละลายหมดแล้วนะครับ ให้เราใส่น้ำตาลลงไปครับ เพื่อให้มีรสชาติหวานขึ้นนิดนึงนะครับ แล้วก็คนให้ น้ำตาลละลาย เมื่อน้ำตาลละลายเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะปิดไฟนะครับ พักให้เย็น แล้วเดี๋ยวเรานำไปแช่ตู้เย็นกันครับ ตอนนี้เรามาเทใส่ภาชนะนะครับ เพื่อนำไปแช่ตู้เย็น ประมาณ สามส่วนสี่ ของถ้วยนะครับ เพื่อจะได้เทตัวหน้าลงไปได้นะครับ ไป เดี๋ยวเราไปแช่ตู้เย็นกัน ทีนี้นะครับ เรามาทำตัวราสเบอร์รี่ที่เป็นหน้าในการโรยบนตัวพุดดิ้งนะครับ อ่ะ ลำดับแรกเลยเราเอาตัวราสเบอร์รี่ที่เราตวงเอาไว้นะครับ ใส่ลงไป ก็คนให้เข้ากันครับ อันนี้ใช้ไฟอ่อนนะครับ อันนี้ใช้ไฟอ่อน แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปนะครับ เพื่อให้ตัวราสเบอร์รี่ละลายเข้ากับตัวน้ำตาลครับ ปรับรสชาติ ตัวราสเบอร์รี่นะครับ ก็จะมีรสชาติเปรี้ยวนะครับ เราก็ให้น้ำตาลเข้าไปทำให้หวานกลมกล่อมขึ้นครับ เวลากินกับตัวพุดดิ้งครับ จะได้มีรสชาติอร่อยหอมหวานนะครับ อ่า ทีนี้เรามาคนจนกว่าตัวราสเบอร์รี่จะเละนะครับ ไม่ต้องถึงกับเละมากนะครับ เพื่อจะได้มีรสสัมผัส ของตัวผลไม้ ลงบนตัวพุดดิ้งนะครับ ไป เมื่อตัวราสเบอร์รี่นะครับ เละได้ที่แล้วเราก็ พอแล้วนะครับเพราะว่าน้ำตาลละลายหมดแล้วนะครับ ทีนี้เราปิดไฟเดี๋ยวเรารอให้เย็นแล้วเดี๋ยวเราไป เอาตัวพุดดิ้งใส่ตู้เย็นกันครับให้มันเซ็ตตัวแล้วเดี๋ยวเรามาชิมกัน ไปครับ นี่นะครับ เมื่อเราแช่เสร็จแล้วนะครับนี่มันจะเซ็ตตัวนะครับเป็นอย่างนี้นี่สวยงามนะครับเดี๋ยวเรามาราดตัว ราสเบอร์รี่กันนะครับ อ่าลงไปได้เลย นี่นะครับเป็นไงกันบ้างครับ สวยงามนะครับ เดี๋ยวเราไปชิมกันครับ เมื่อกี้เราได้โรยหน้าตัวราสเบอร์รี่ลงไปในบนตัว พุดดิ้งนมเปรี้ยวราสเบอร์รี่แล้วนะครับนี่ทีนี้เรามาชิมกันครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับเรามาชิมกันครับ นี่ตัวพุดดิ้งนะครับ เนื้อหนึบ อืม อร่อยมากครับ วัตถุดิบมีไม่เยอะนะครับเราสามารถทำกินเองที่บ้านได้ง่ายๆครับ ยิ่งแช่เย็นยิ่งอร่อยนะครับ เพื่อนๆสามารถดัดแปลงจากตัวผลไม้ชนิดอื่นก็ได้นะครับเช่นส้มแอปเปิลอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็แช่เย็นๆเอามาโรยบนหน้าพุดดิ้งได้นะครับเหมือนพุดดิ้งนมสดอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็อันนี้ดัดแปลงเป็นนมเปรี้ยวเราเบื่อนมจืดนมหวานทั่วไปนะครับเราก็มากินนมเปรี้ยวแทนรสชาติอร่อยดีครับ อ่า อร่อยแน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับคลิปหน้าจะเป็นเมนูอะไรเราคอยติดตามกันครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ